สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนจร Channel คลิปที่แล้วผมพาเพื่อนๆข้ามไปฝั่งนู้น โดยตัวเปล่า คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า ถ้ามีจักรยานคันนี้ไปด้วย มันจะผ่านไปได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองปั่นจักรยานข้ามไปนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูครับ มันลื่นครับ ปั่นไม่ค่อยได้ แต่ก็ไปได้ครับ แสดงว่ามันก็ หนาอยู่ครับ น้ำแข็งนี่หนาอยู่ครับ แต่ว่าตรงกลางนี่ก็เสียงร้าวนะครับ มีเสียงร้าวอยู่ กลัวจะตกไปเหมือนกันครับเมื่อกี้ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ